Fingers down my spine.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเจเป็ก Pekky the Angel แล้วสำหรับ How to นี้ต้องบอกเลยว่าตั้งใจมากรอให้เช้าเพื่อจะมาทำกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก่อนนอนเนี่ยเจ๊ไปอ่านกระทู้ในจีบันมีอันนึงเขียนว่าปากบึ้มปากเบินเนี่ยกำลังมา แล้วเจ๊เองเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันเซ็กซี่มาก Lily Maymac แองเจลิน่าโจลี เจ๊เองก็อยากจะมีปากที่เซ็กซี่แบบนั้นบ้าง ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะแล้วจะทำยังไงเราจะไม่ต้องมาฉีดปากนึกออกไหมอยากมีปากแบบนั้นแต่ไม่อยากโดนฉีดปากเกิดไม่ชอบขึ้นมาแล้วเบื่อขึ้นมา แล้วจะทำยังไงแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าไปนั่งดูนั่งค้นนั่งหา แล้วก็ได้มาหนึ่งวิธี มาดูกันก่อนเลย ปากเจ๊เนี่ยไม่ได้เป็นปากที่เอ่อบึ้มเบินแต่อย่างใดก็จะเป็นปากธรรมดา แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยปากแห้ง แต่จะบอกว่าคนปากแห้งทำแบบนี้ไม่ค่อยได้นะ เพราะมันจะแบบแตกนึกออกไหมก็คือถ้าเกิดคุณปากแห้งแล้วอยากทำแบบนี้ก็คือต้องดูแลสภาพปากมาก่อนคือก่อนที่จะมาทำวิธีนี้แนะนำให้เอาลิปมันลิปบาล์มทาให้ชุ่มชื้น แล้วก็สครับหนังที่แบบมันแห้งๆแตกๆอะไรอย่างเงี้ยออกก่อนเอากระดาษชุบน้ำทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็มาคาบไว้ คือต้องมีสภาพปากที่ดีหน่อยอะถ้าแห้งมากแล้วมาทำเนี่ยรับรองได้ว่าอาจจะเจ็บ เพราะว่ามันจะบวมขึ้นมาแล้วก็ตรงบริเวณเนี้ยมันก็จะปริออกมาถ้ามันปากแตกอยู่แล้วนะ แต่ถ้าสภาพปากที่โอเคดี เป็นคนไม่ได้ปากแห้งก็ทำได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีนี้เรามาทำเล่นกันขำๆ อยากจะแบบไปปาร์ตี้ สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ย อยากจะปากบึ้มไปอะไรเงี้ย มันไม่ได้ให้ผลที่ถาวร คือมันจะแบบว่าแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวมันก็จะหายไป อุปกรณ์ที่เราต้องมีคืออะไร แทนแทนแทนคือไอ้นี่ค่ะตลับยามองเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย เป็นตลับยาธรรมดาเลย เหมือนที่แบบเวลาเราเอามาใส่ยาเราก็แบ่งยานึกออกไหมมาแบ่งยาเป็นชั้นๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยหามาหลายไซส์แล้วรู้สึกว่าไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่โอเคที่สุด วิธีการทำง่ายนิดเดียวก็คือเราจะทำให้มันเป็นสูญญากาศให้ปากมันอยู่ในนี้ แล้วเราก็ดูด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 เอามันมาครอบไว้แบบนี้แล้วก็ดูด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  หลังจากนั้นปากเราก็จะใหญ่ขึ้นมาแต่ทำครั้งเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่อย่างที่ต้องการอาจจะต้องทำซ้ำสักแบบ สามสี่ ครั้งเพื่อมันให้ใหญ่เอาละนะจะเริ่มแล้วนะตั้งใจดูดีๆนะจ๊ะ
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your
เห็นไหมมันจะใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ประมาณหนึ่งอ่ะทำใหม่อยากใหญ่กว่านี้อีก แต่ต้องให้มันเป็นแบบสุญญากาศนะ ไม่งั้นมันจะแบบไม่สามารถดูดขึ้นมาได้
Fingers.
Fingers down my spine.
ตอนนี้ปากใหญ่มาก ตอนนี้ปากใหญ่มากแล้ว ขอไปทาลิปสติกก่อนนะ เดี๋ยวอาจจะไปดูดเพิ่มนิดนึงจะได้เห็นชัดๆ โอเค ตอนนี้ไปทาลิปสติกมาแล้ว คิดว่าคงจะเห็นชัดแล้วว่าปากมันใหญ่ขึ้นจริงๆ อวบอิ่มขึ้นจริงๆ แล้วก็วิธีนี้อยู่ได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆแบบเล็กลงไป ถ้าอยากได้เหมือนเดิมก็เช็ดลิปสติกก่อน แล้วก็จุ๊บเข้าไปใหม่ แล้วก็ดูดเข้าไปใหม่ แล้วมันก็จะพองขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวจะทาลิปสติกสีอื่นให้ดูด้วย แล้วก็สำหรับลิปสติกที่เวลาแบบแต่งหน้าดูเป็นฝรั่งอะที่ recommend เลยเนี่ย เจ๊ก็จะ recommend เป็นพวกเอ่อ Wet n Wild นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสีแบบสีดังของเขานั่นก็คือเอ่อ Bare It All ซึ่งเป็นสีแบบนูดๆเนื้อเนื้อสีอื่นๆของ Wet n Wild เนี่ยคือจริงๆแล้วมีอยู่ สาม แท่ง สาม สีด้วยกัน ซึ่งสีพวกนี้ที่จะมาทาให้ดูในวิดีโอเนี่ยจะเป็นสีที่ดูค่อนข้างจะเป็นฝรั่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากแต่งหน้าเป็นฝรั่งก็ใช้สีประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับ How to นี้ง่ายๆแค่นี้ต้องไปก่อนแล้วนะ ใครอยากมีปากบึ้มปากเบิร์นเฟฟฟี่ก็ทำกันได้เลยนะจ๊ะ พบกันได้ใหม่ใน How to หน้ากับเจเป็ก Pekky the Angel สวัสดีค่ะ
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.